มุกตาพาเพลิน
อยู่ด้วยกัน
กันอยู่ด้วย
อ๋อ
แล้วก็ไม่ใช่แต่ย่ากับแม่พีหรอกถ้าชาวบ้านกกอกเราไปเราก็พักด้วยกัน
กัน เพราะว่า
อืม
ก็บางทีเราไปดำนาไปอะไรแล้วก็เราก็จะไปนอน
อ๋อเพราะว่าไม่ได้ไปอยู่ถาวรเนาะ
ไม่ได้อยู่ถาวรแต่ว่าไปก็ชาวบ้านเราไปก็ไปอยู่นั่นแหละ
จ้า
ไปไปมามาเนาะถ้าเกิดไปไปมามาก็อาจจะเป็นที่พักสำรอง
ก็ ก็ไม่ ตามพักสำรอง
จ้า
รองรับแขก
ก็ไม่ใช่แต่ ก็ไม่ใช่แต่ของย่าหรอกก็ของนี่แหละของด้วยกันนี่แหละของ
ไปด้วยกันใครไปอย่างป้าลองไปก็ไปพักด้วยกันแบบนี้
อืม
ไปพักด้วย
เขาสปาน
อืม
กัน
เขาอะไรอะ YouTube บ้านกกอกนะไปก็ไปพักด้วยกันนี่แหละ
บ้านกกอกไปก็ไปพักที่ห้อง
อืม
ถ้าไปเยอะก็เต็มก็ล้นก็ไปนอน
อ๋อ
นอนกลางเดิน
แอนนายถ้าไปเยอะก็นอนเรียงเหมือนทหารเลย
นอนกลางเดิน
เออ
นอนเรียงกันเลย
นอนเรียนบนทหารเลยเขาจับห้องไว้
เป็นไปได้
เออ
ถ้า7 คนนี่ก็7ล้อก็ไม่ต้องตีงแหละ
ไม่ต้องกระดุกกระดิกกันดิ
อย่าใครนอน ถ้าใครนอนกลนนี่เอาออกไปนอนข้างนอก
เออนี่แหละปัญหา
ถ้าใครสีขาว
ถ้าใคร
ถ้าใครสีข้าวกลางคืน
เอาลงสีไปด้วยนี่ต้องพิจารณาตัวเอง
คุณประจักษ์นะครับเป็นกำลังให้เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณครับ
นั่นแหละถ้าใครเอาลงสีไปด้วยเนี่ยต้องออกมาแล้วออกมานอกห้อง
นะครับสู้ๆนะคะขอบคุณนะครับคุณจอย
จ้า ก็จะ
วันนี้จะเดินทางไปรับล็อก
นะครับ
รับล็อก
โอ้โห
เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาจับเลยแล้วว่า
สวัสดีคุณแม่ลาเจครับสวัสดีครับ
ย่ายังว่าโอ้ยสาธุเลขมงคล
คุณกันจมุนนะ
เบอร์
โอ้เลขแปด
ครับ
8
เลขแปดเลขมงคล
โอ้
เลข
ด้วย
ได้เลข8 ด้วยนะครับผม
มงคลได้เบอร์ 8
เดี๋ยว
ก็เลยย่าก็เลยโอ้ยดีใจนะคะที่ลุงป้า
นะวันนี้
จับสลากไว้ให้เนาะนะคะเราย่าก็ดีใจ
ใจด้วยครับผม
ย่าก็ทำภารกิจตรงนี้ก่อนทำภารกิจตรงนี้
ตรงนี้ ไปประมาณกี่โมงครับไปวังเยี่ยมวันนี้
นาทีมาตอนไหนก็ไปเลย
โอ
ไปกับ้นาที
ครับผม
คือไม่รู้ว่าน้องเขา อันลูกไส้คอยสิตื่นย่ำใด
อืม
ย่ำบ่รู้ว่าลูกไส้คอยสิตื่นย่ำใดย่ำใดมากก็ไปเลยก็เตรียมของไว้รอแหละ
ตอนไหนก็ตอนนั้นเนาะ อืม โอ้วันนี้ก็ไปกันหลายคนแล้วนี่เนาะ
ไปนอนหนึ่งคืน เราก็จะไปนอนหนึ่งคืน
ครับผม
ก็จะไปรับล็อกนั่นแหละรับล็อกกับเขานั่นแหละ
ไปรับล็อก นะเหมือนได้รางวัลไปแล้วเอ
จะไปรับล็อกแล้ว ก็มีลำด้วย
เอาไปคืนรางวัล
าไปคืนรางวัล
มีวันอาทิต
อ๋อ
เออ
ย์ก็มีล
ที่โน่นบ่
วันอาทิตย์ก็มีเรา
ำที่นู่น
โอ้วันอาทิตย์มีรำที่โน่นด้วยอ้าวแจ๋ว
จ้าก็เอาน้องพลอยไปด้วยไปลำด้วย
อ่าเอาวันนี้เอาน้องพลอยไปด้วยบ่วันนี้
ไป
ไป
น้องพลอยไป
อ๋อแสดงว่าไปกันหลายคนเนาะวันนี้
จ้าก็หลายคนอยู่รถนาทีก็คงจะอัดแอดแอดนั่นแหละ
จ้าก็มาดาม
แอดแอดเลยเหรอ
แอดแอด
อือหือแค่คิดก็รู้สึกถึงแหนบมันหนักแล้ว
แอดนั่นแหละ ก็มาดาม
แอดแอดแล้ว
อืม
ของด้วย
โอ้โหของอีกอือหือ
เพราะว่าเราต้องเตรียมไปนอน
แต่ว่า เราต้องเตรียมอุปกรณ์ไปข้าวน้ำซ้ำ
ใช่
อืม
ปลาเขาเด้
อืม
เรา
เพราะ
อืม
ต้องเตรียมกับข้าวเตรียมข้าวเหนียวแล้วก็มีเต็นท์มี
ว่าบ้านเพิ่นเด้เนาะเราก็
สาดเสื่อพื้นหมอนใบเสื่อพื้นหมอนใบ
อืมอืม
เออแอด
เสือผืนหมอนใบตลอดตอนผมมาก็เหมือนกัน
โอ้เหรอเออใช่ใช่
แมน ช่วงพอก็สิตอบ
โอ
เนาะแอด้
ยเสือพื้นหมอน
ตอนนี้ขนไป
นอนกลาง
ใบ
ประมาณ3 รอบ4 รอบแล้วก็ยังไม่หมดเลย
ตอนมาน่ะอะไรเสือพื้นหมอนใบพากลับ
อืม
ย่า
สามรถหกล้อ
อันนี้ก็เหมือนกันย่าก็กับแม่พีก็ผ้าผืนหมอนใบเหมือน
แต่
ผ้าพื้นหมอนใบจะแบบ
กัน เอาผ้าไปเอา
นอนง่ายกินง่าย
อ่า
กินง่ายนอนง่าย
เราไม่อันนี้เราไม่ยุ่งยากหรอก
ไม่จะ
ผมไม่
กิน
กินไม่
เชื่อ
อ่า
ผมไม่เชื่อสักพักมันก็ต้องมีโน่นนี่นั่นอีก
เออ
นะผมไม่เชื่อ
ค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อย
ค่อยเป็นค่อยไป
วันแรกอาจจะใช่อยู่
ไป
ใช่ใช่อะ
แต่ต่อมามันจะมีมาเรื่อย
มีมา
อ่า
ก็ธรรมดา
เรื่อยๆกลับคืน
ๆธรรมดา
ธรรมดากับไปเนาะเราก็พักถิ่นไปนี่แหละคือ
อ๋อ
ย่าก็
ก็เหมือนเราสร้างบ้านใหม่นะย่า
เออปลูกบ้านใหม่นะเราไปเริ่ม
เนอะใช่ แล้วไป
เราออก
ใหม่
เริ่มศูนย์ใหม่ที่นู่น
บ้านใหม่ออกเรือนใหม่นะ
เออเริ่มใหม่
เนาะแอด
เหมือนเราออกเรือนใหม่
ไปเริ่มต้นใหม่ไปเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า
ใช่
จ้
จ้า
เริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า
า ที่ดีกว่า
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะที่ดีกว่า
เริ่มต้นใหม่มันต้องดีกว่าเดิม
ถูกต้องค่ะถูกต้อง จริง
คือรอตอนนี้รอท่านประธานใหญ่ยังไม่ออกมา
ประธานใหญ่ยัง
ไม่เป็นไร
ประธาน <laughs> เราก็ถ่ายคลิปรอไม่
คุยกันเล่นๆรอ
ถ่ายคลิปรอเนาะ
เป็นไร ถ่ายคลิปรอ ท่านประธานก่อนแม่เป้งไม่ออกมา <laughs> เราแม่เป้ง
แม่เป้งยังไม่ได้ออกมา
โอ้ แม่เพ่งยังไม่ออกมา
<laughs> แม่เป้งใหญ่ด้วยนะ
นางรำนะเตรียมรำแล้ววันนี้ก็มีรำสองที่เนาะ
จ้า
สองที่
จ้า
นะรำที่
ที่นู่นด้วยที่นี่ด้วย
นี่ตอนเช้า
ปู่เอ้ยมาให้ลูกหลานเห็นแล้วก็เดินไปแล้วก็แวบลงในนี้ก็หายเลย ก็ไม่เห็นเลย โอ้ยเมื่อคืนนี้ฝันว่าผีหลอก
เอา
อุ้ย
โอ้ย
ละ
ผีหลอกแล้วก็มีเป็นคนแก่ด้วยนะเป็นคนโบราณด้วย
อ้าว ว่าไง
ย่ากลัวกลัวว่าย่าไปบ้านคุณบุญ ย่าก็เลยบอกว่าโอ้ผีหลอกผีหลอกนี่มันเป็นยายอยู่ที่บ้านเขา
ในฐานะดีๆศึกษาดู
เป็นยาย แก่ๆ หรือว่า
ที่นี่จะ
จะมารำวันนี้
เงียบเหงาแน่คิดว่า
แม่ย่า ให้อันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะว่าย่าเคยฝันเห็นแบบนี้ตลอดว่า
ถ้าไปจะดีขึ้นนะ ห่วงลูกดีๆนะลูกครับ
เกี่ยวกับ แม่ย่าตลอด
นะครับผมคุณแม่สมจิตเนาะนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับ
เอ้ยฮอดแม่ยาแล้วหุ่นเธอเตะ คนคิงลูก
เพราะว่าแม่ย่าเพราะแม่ย่าจะก้าวหงแล้วก็
ทุกท่านนะครับผมที่ รักและห่วงใยนะครับผมครอบครัวเนาะนะครับ
จะ ให้ย่าฝันเห็นตลอด
ครอบครัวมุกตาพาเพลินนะครับครอบครัวทีเดเนาะนะครับก็ต้องขอขอบคุณ
เขาบอกว่าเขาอยู่บ้านคุณบุญนะ ไม่ได้อยู่บ้านเรา ในฝัน
ทุกท่านมากๆเลยนะครับ ผมเดี๋ยว
ย่าก็ตกใจกลัวก็สั่นเลย
เนาะนะครับผม เราดูสถานการณ์ก่อนนะครับผมว่าจังใดเนาะนะครับเดี๋ยวดีเจ
นั่นในฝันนะย่า มาฝัน หรือว่าเป็น อะไร
ยังไงนะครับผมดีๆก็ต้องแจ้ง FC อยู่แล้วเนาะนะครับผมว่า
ฝันเห็นคนเฒ่าเก้าเหรอ ผู้เฒ่า
สิไปจังใดต่อเนาะนะครับจังใดก็แจ้งกันไปเรื่อยๆ
ผู้เฒ่า 8 นาทีแล้วบ่นาย
นะครับผมดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
8หรือยัง
เป็นกำลังใจให้กันไปเนาะนะครับเพราะว่าดีๆก็
ผมก็ฝัน
ฝันว่าไง
นอนคุยกับแอลอยู่เนาะนะครับว่าเราจะเอายังไงต่อนะครับผม
ผมฝันเมื่อ 2 วันหรือว่า 3 วันนี่แหละ
จะไปยังไงเนาะ
ฝันแต่ว่าฝันเห็นงู
นะครับ
ฝันเห็นงูสองตัว ใหญ่มาก
เออ
ฝันเห็นงูสองตัวใหญ่
คุณป้าไฟเดลนะครับผมสวัสดีครับ
เลื้อยที่จะ
ปู่ยศสุวรรณ ไปแล้ว ต้องไปรำถวายปู่ยศสุวรรณ คือความมหัศจรรย์ของปู่ก็ปู่ยศสุวรรณ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากคลิปด้วยนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ผมอยู่แต่ผม